พอข้าวตุ๊กโต๊ะ ร้านวัดนะจ้างที่เราบอก
อ่ะสวัสดีครับก่อน
แน่นอนเลิกละ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
นอนเลิกละเอาคุณนะจ้างเปิด
นาย Tarzan สวัสดีครับก่อน เร็ว สวัสดีครับก่อนทำอะไรครับ ฮะทำอะไรครับ ทำอะไรอู้สวยแท้ ใครเป็นคนต่อ
ร้อน
โอ้น้อยเป็นคนต่อดูสิ รู้จักเล่นรู้จักต่อ ไหน มีอะไรบ้าง เอาต่อให้ยายดูสิตัวน้อยๆอ่ะ
เอามาสลับกันละ มาไปออนเลย
มีอะไรบ้างบอกยาย ฮะตัวอะไร
อ้าวเยอะจังเลย
โอ้เก่งแท้ดูสิต่อ
อุ้ย
มีม้ามีเสือ มีอีเต่า
พี่จะตา
พร้อมแล้ว
มีกระต่ายดอกเด็กดอกเด็ก
เดี๋ยวอันนี้มี มาสอง
โอ้จะไปไหนแล้ว
เก้า
ฮะ
10 14 15 20
ดูสิ
24 26
เล่นคนเดียว
อันนี้มี30
ต่อ
อันนี้มีกี่อัน
เก่งแท้
อันนี้มีกี่อันครับ
ๆต่อเป็น
บวกเลขเป็นไหมพี่ฟ้าบวกเลข
หางว่าว โอ้โอ้หนีบมือหนีบขาเนอะ
อันนี้มีเยอะกว่าอันนี้มี30อัน
อ้าวจะต่อไปทางไหนอีก
เอาไปทางนี้
โอ้ต่อไปข้าง
27กับ
โอ้เสือ
กันครับ
สิงโต
อันนี้เยอะกว่า
สิงโตเจ้าป่า
พี่ฟ้าบวกเลขเป็นไหม
สิงโตเจ้าป่า
รวมเลขกันเป็นไหม
เดินหน้าเข้าเลย
อย่างอันนี้มีช่องนี้มีกี่อันครับ
ได้อะไรมาครับ
ไม่แค่สีแดงมีกี่อัน
ฮะ
ไดโนเสาร์ใหญ่
แล้วสีส้มมีกี่
โอ้ไดโนเสาร์ใหญ่ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
เอาสีแดงมารวมกับสีส้มเป็นกี่อันครับ
ฮะ
ไม่รู้
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่
นับสิครับรวม
เดินนำหน้า
แล้วก็นับเนี่ยเอาสีแดงมานับต่อมาจากสีส้มเป็นเท่าไหร่ครับ
เก่งแท้
ไอ้ไดโนเสาร์กินน้ำไปแล้ว ไดโนเสาร์กินแล้ว
แม่ต่อ
ใช่ไหม
ๆแล้วน้องจะต่อน้องรู้จักเล่น
แล้วสีเหลืองมีกี่อันครับ
น้องจะต่อ
แค่สีเหลืองครับ
แม่
แง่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 
สีเหลืองมีกี่อันครับ ไม่แล้วเอาสีส้มมารวมกับสีเหลืองเป็นกี่อันครับ สีส้มรวมกับสีเหลืองเป็นกี่อัน
เดี๋ยวนะ
กี่อันครับ
ลมหมดแล้ว
ว้าว
9 อัน ถูกต้องครับแล้วสีเขียวมีกี่อันครับ
ต่อตรงไหน
กี่อันครับ
ต่อตรงไหนเนี่ย
แล้วเอาสีแดงมาลงกับสีเขียวเป็นกี่อันครับ
ต่อตรงไหน จะต่อตรงไหน
จะต่อตรงไหนดีเนาะ
เอา
10ตัว
ไม่ใช่ไม่ถึง10นับใหม่ นับใหม่ไม่ถึง
เย้
ใช่เหรอ
เย้
เออใช่แล้วอันสีแดงมี5
ว้าว
ถูกแล้วถูกแล้ว
1
นับไปผิดเอง
2 3 4 5 6 7 8 9
เออ
แล้วสีม่วงมีกี่อันครับ
6 7 8 9 10 11
สีม่วงมี3ถ้าสีม่วงลงกับสีเหลืองเป็นเท่าไหร่
1 2 3 4 5 7 8 9.